ของเราที่ปราสาทบ้านปรางนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตชุมชนบ้านปรางได้รับการประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter นะคะ ใหม่ล่าสุดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 25 แหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter นะคะ ก็โดยความร่วมมือการบูรณาการอย่างดียิ่งนะคะของบ้านปรางของอำเภอคง และก็ของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ของพี่น้องทั่วประเทศนะคะ ช่วยกันโหวตบ้านปรางให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen นะคะ1ใน 25 แหล่ง ก็ประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆ ก็โดยพี่ประวิทย์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มาท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นจุดแรกที่ถือว่ายิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เราต้องหาวันมารับพลังในวันที่ 21 มีนาคมค่ะหรือว่าวันที่
ทุกวันทุกวันก็ได้ครับแสงแรกของวัน
หรือว่าค่ะแสงแรกหรือว่าทุกวันที่ ขึ้น 14ค่ำ
ขึ้น14ค่ำครับ
14ค่ำจะเป็นวันอะไร
เป็นวันเรียกว่า หยินหยาง full moon sunset สุริจันทร์จันทรา
ค่ะ ต้องไปรับพลังที่บารายนะคะ
บารายครับครับเดี๋ยวเราจะไปที่บารายต่อครับใช่ครับ
ไปนะคะ ตอนนี้ก็เชิญทุกท่านนะคะนำมาลัยไปกราบไหว้นะคะสักการะเจ้าพ่อหินทับ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมขอการงานจะได้เห็นทันตานะคะ
ครับ
ขอหวยบอกว่าคนในพื้นที่ไม่ได้แต่คนนอกพื้นที่
ครับ
ที่ท่านมาจากจันทบุรีอาจจะประสบผลสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าประสบผลสำเร็จก็อย่าลืมนะคะ
ใกล้วันแล้วใกล้วันแล้ว
มาเที่ยวบ้านปรางนะคะ มาส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนด้วยเรียนเชิญนะคะ
ครับ